ใช่
ขอรับการสนับ
ไทยวอเตอร์แพลน
ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ
อืม
ซึ่งกำกับดูแลโดยท่านรองนายกประเสริฐจันทราลงทอง
อืม อืม
เดี๋ยวกุมภาเนี่ยก็จะเปิดให้ของบ
ครับผมอืม
แล้วเราก็จะไปเห็นอยู่ข้างในว่า โครงการไหนที่ผ่านของสนทชเสร็จนะครับ แล้วเราก็จะไปของบประมาณแก้ภัยแล้ง
ครับ ครับ
รวมทั้งการแก้เรื่องคุณภาพชีวิตใช่ไหมครับเนี่ยน้ำประปาสะอาดเนี่ยได้
ครับครับ โอเคครับผม
ครับ
ขอบคุณท่านสสครับ
ไซส์นี้เลย นี่ให้เห็นสมัยใหม่กว่าวัสดุที่ทำมารุ่นใหม่กว่าเบากว่าทนกว่าอ่า
อืม ขอบคุณท่านสสครับ
เป็นโครงการที่ท่านนำร่องอยู่ค่ะตอนนี้
นำสิ่งที่ดีๆ โอ
น้ำร่องน้ำร่อง
้
นำร่องอยู่แล้วก็กำลังให้ทางท่านนายกทุกท่านนะคะ
ครับ
ดูโครงการแล้วก็จะพาไปดูศึกษาดูงานด้วยค่ะแล้วก็สำเร็จยังไงเดี๋ยวจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็นำโดยท่านสสรัชตะด่านกุลค่ะต้องขอบพระคุณท่านด้วยนะคะ
โอเค ครับท่าน โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับไปดิ
ท่านยศพลมีอะไรสักหน่อยนึง
ก็ต้องขอบคุณท่านสสรัชตะนะครับ ที่ก็มีความขยันดูแลพี่น้องประชาชน
โอ้เดี๋ยวเราถ่ายย้อนโอเค
อ่าได้ได้ดีมากเลย
ตรงตรงไหนไม่ไม่มืด
อืม
โชคดีว่าของด่านในมาได้นำร่องเนาะ
ได้แล้วใช่
อืม
อืม
ครับ
จริงๆถ้ามี plan ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ว่าจะพาไปดูงาน
อืม
แต่พอดีว่าติด
อืม
อืม
ภารกิจค่อนข้างหลายอย่าง ก็อาจจะเริ่มเป็น
กุมภา
เร็วๆนี้กุมภาใช่ไหมคะท่าน
กุมภา
โอเค คนนี้ใครอ่ะสจเอิร์ธ
ถ้าได้ สส
เออ ดีว่าช่วยดูแล โอเค
ไม่ใช่ถ้าผมมีแล้วแต่
เขาบอกว่าเขามีแล้ว
ได้เออแล้วขอไปศึกษา
นี่กำนันวอร์ดกับนายกเติม
อ๋อได้
ครับใช่
อธิบาย ใช้แก้วหลอมรวมกับเหล็กใช่ไหม
ใช่ครับเป็นแก้วหลอมรวมกับเหล็ก
ของด่านในก็ซ่อมบำรุง
นี่ดูหัวน็อตอธิบายเรื่องหัวน็อตหน่อย
ตรงนี้ก็คือ
ตั้งแต่ปีสี่เก้าเนาะ
มันป้องกันการกัดกร่อนป้องกันการเปิดเกิดปฏิกิริยาก็คือใช้เป็นเหมือนยางแล้วก็มาซีลปิดไม่ให้เจออากาศพอไม่เจออากาศก็ไม่ทำปฏิกิริยากันน้ำ
นั่นแหละตอนปี
อืม
กับเหล็ก
อืม โอเคครับผม